เห็นไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาเยี่ยมเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยสามโพแดงและมาดู เกษตรกรทำเกษตรพอเพียงแล้วก็ปลูกมะขาม นะครับไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับก็มา สอบถามนะครับ เกษตรกร สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรครับหน่วยใหญ่ๆเงี้ย
อันนี้มะขาม เขาถ้าชาวบ้านเขาเรียกมะขามกระดาน ถ้า อะไรอะเอามะขาม เรียกมะขามเกษตร
มะขามเกษตร
ใช่ครับ
โอ้โหมันโคตรมะขาม บักเอฟเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เม็ดใหญ่ไหมอย่างเงี้ย
เม็ดไม่ใหญ่ครับเม็ดไม่ใหญ่เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ
ครับแต่เปรี้ยวของมันเปรี้ยวโอ้โหสุดยอด
เปรี้ยวนี่สุดยอดเลย
เปรี้ยวสุดยอดครับ
ไม่มีหวานอมมาปนทั้งหน่อยเลยไม่มีเลย
ก็เปรี้ยวเลยครับเปรี้ยวโดด
เหรอเปรี้ยวโดดๆเลย
เปรี้ยวโดดๆเลย มันผิดแตกต่างก็คือมะขามไทยมะขามไทยนั้นมันเปรี้ยวพอดีพอดีเปรี้ยวเปรี้ยวกลมกล่อมถ้าอย่างนี้มันเปรี้ยว โดดๆเปรี้ยวโดดๆครับถามว่าราคาดีไหมราคาตอนนี้เมื่อก่อนนี้ราคาดีแต่ตอนนี้มันเหลือ60
เปรี้ยวโดดๆเลย
บาท โลละ
โลละ60
โลละ60
60คือ
เป็นมะขามกอกหรือมะขาม
แห้งแล้วหรือว่าไง60 หรือว่าดิบๆเงี้ย
ใช่ใช่ แห้งแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
โล60
โล60ถ้าเป็นอ่อนๆเลยก็โลละ20
อ๋อ อ่อนๆล่ะ
ถึง 30 บาท
โลละ20 30
เป็นมะขามเล็กอย่างนี้ครับ
ครับเป็นมะขามเล็ก
มะขามเล็กที่ออกกำลังออกแหละ
ครับ
เรียกมะขามอ่อน
ต้นนี้ปลูกกี่ปีแล้ว
อันนี้ได้2 ปี
โอ้นี่ต้น2 ปี
2 ปีครับ
2 ปีทำไมใหญ่จัง
โอ้ว่าใช้สามโพแดง ใช้ปุ๋ยสามโพแดงของ
ใช้สามโพแดง
ใช่
ตั้งแต่รองพื้นเลย
ใช้ตั้งแต่แรกเกิดเลยพอปลูกก็ได้2 เดือนเราก็ใส่ปุ๋ยเลย
อ๋อ
ฉีดพ่นด้วยสามโพแดงไปกัน
ฉีดพ่นสามโพแดงทางใบ
ครับใช่ครับ
เอาเร่งงามเร่ง ผลผลิตด้วยนะ
ใช่ครับไอ้พึ่ง
จะบอกแล้วใช้สามโพแดงเร่งผลผลิตมาฉีดด้วยตัวนี้
นี้มาถ้าตัดถ้ายุงแต่งยุงมันยุงตัดนี่มันยุงออกดอก ถ้าเราไม่ตัดไม่แต่ง
อ๋อ
แบบต้นโน้นผมไม่ตัดไม่แต่งก็คือไม่ยอมออก
ครับ
ถ้าตัดแล้วมันจะออก ตัดแล้วตัดมันแต่งมันอ่ะ
อ๋อถ้าตัดแต่งจะออกดี
ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเราเอาไปถ้าเป็นกอกๆนั่นนี้ยังไม่กอก
ครับ
ถ้ากอกแล้วเนี่ยเขาจะไปอะไรอะไปแช่อิ่ม
อ๋อเป็นแช่อิ่ม
ไปแช่อิ่มได้
แปรรูปหลายๆอย่าง
ได้หลายอย่างราคาก็อัพขึ้น
อัพขึ้น
แบบเป็นร้อย
แช่อิ่มที่เขาไปขายในตามรถเข็นอะไรต่างๆนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อืม
ตามในห้างยังมีเลย
ในห้างยังมีเลย
<laughs> ยังมีเลย
ครับ
ครับ
ต้นนี้ ปลูกใช้เวลา2 ปี
2 ปี
2 ปีนะครับ เป็นได้เยอะขนาดไหนปีแรกได้กี่ลูกปี
ปีแรกยังไม่มีครับ
อ๋อปีแรกไม่ได้
เนี่ยเพิ่งจะตัดออกไป ถึงจะตัดออกไปอยู่ประมาณสัก50 กิโลได้ครับ
อ๋อต้นเดียวเหรอฮะ
ต้นเดียวครับต้นเดียวผมลองดูกับ แต่งกับไม่ต้องแต่ง ว่ามันจะออกไหมเพราะว่าตอนแรกๆผมก็ไม่เป็นทีนี้พอรู้ว่าอ๋อต้องตัดแต่งต้องแต่งมันถึงจะออก
โอ้
และขั้วเนี่ยมันเหนียว
ขั้วเหนียว
ขั้วเหนียวเวลา แก่จัดๆเลยกรอกหรือว่าเป็นมะขามเปียกเขาเรียกว่ามะขามเปียกอะนะ มันยังไม่ยอมร่วงเลย
ครับ
เพราะว่าเหนียว
โอ้โห
ต้องใช้กรรไกรตัดครับ เนี่ยดูอย่างเงี้ย
โอ้โหต้อง
อันนี้ไม่ใช่
เหนียวเลยไม่กิ่งเขาไม่หักเลยเหนียวอย่างนี้เลย
โอ้โหกิ่งรู้เลย
ครับ
ดูสิครับ เยอะแยะไปหมด
ต้นนี้ครับเป็นปีที่สอง ได้ไปแล้ว50 กิโล
ใช่ครับ
โอ้50 กิโลเนี่ยโอ้โหโลละเท่าไหร่อะ
โลละ60 บาท
60 บาท
ใช่ครับ
โอ้เห็นเงินนะ
ก็พอได้อยู่เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ผมยังไม่ยอมไอ้มีเยอะๆมันมีเยอะไม่ได้ไม่อยากกลัวมันตาย
อ๋อ แล้วเขาจะใหญ่สูงกว่านี้เยอะไหม
ก็ถ้าเราปล่อยแบบธรรมชาติเลยไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่งก็เหมือนแบบมะขามทั่วไปเลยครับ ต้นก็2 คนโอบแหละถ้าอยู่ประมาณ 5-6 ปีอ่ะ
สองคนโอบ
ใช่
โอ้
เขาเรียกมะขามยักษ์
ตอนนี้มะขามยักษ์
ถ้าคนพื้นบ้านเขาคนสมัยก่อนเขาเรียกมะขามยักษ์
ครับ
นั่นแหละ
แสดงว่าสมัยก่อนเราไปเอาไอ้ต้นมะขามสูงๆเกิดจะหน่วยเล็กๆบวชจะปีนแย่เอาสอยเอาได้
ใช่แล้วแหละ
นะแต่มาอย่างนี้2 ปีนี่ชัดเจนเลย
มีเลยครับเพราะว่าเขาไอ้นี่มาเขาตอนกิ่งมา
ตอนกิ่งมา
ตอนกิ่งก็เลยเตี้ย
อ๋อ
เตี้ยเล็ก
ตอนกิ่งก็เลยเตี้ย
ใช่ครับ
ตอนซื้อมากิ่งเท่าไหร่
กิ่งละ60 บาท
60 บาท
กิ่งเท่านี้เองเนี่ยกิ่งเท่านี้เนี่ยเท่านี้60 บาท
60 บาท
ครับ
แล้วอนาคตจะตอนกิ่งขายไหม
อ๋ออันนี้ก็ยังครับ ยังต่อไม่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อนจัด
อ๋อ
ช่วงนี้อากาศร้อนจัดมันทำไปก็ถ้าเรา ตอนแล้วเนี่ยกิ่งมันรู้สึกว่ามันจะเสียง่าย
อ๋อต้องตอนอีกช่วงหนึ่ง
ช่วงให้บรรยากาศดีๆอ่ะ
อากาศดี
ครับรากมันจะเดินดีฝ่า
เดินดี
ครับ
แต่ถ้าเกษตรกรท่านใดเห็นอยากเอาไปปลูกต่ออนาคตก็จะ
สั่งได้ครับ
สั่งได้
สั่งได้ครับ
จะตอนขายเหมือนกัน
ได้ครับ
อ๋อ
มีแหล่งให้ส่งให้เลย
มีแหล่งส่งให้เลย
มีแหล่งส่งให้เลย
อ๋อ
ครับ
โอ้เนี่ยผมว่าผมอยากปลูกเพราะว่า ราคาผมว่ามันราคาอนาคตอ่ะมันมะขามแบบเนี้ยมัน ฝักมันใหญ่
ใช่ครับ
ผลผลิตมันเยอะเนาะ
ใช่ครับ
ต้นบางต้นอาจจะถึง100 กิโลไหมถ้ามันใหญ่ขึ้นกว่านี้
โอ้ ว่า ก็เนี่ยพวกนี้ตกประมาณรวม5 โลแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ย
พวกนี้พวกเดียวเนี่ย
โอ้โหหนักจังคุณผู้ชม เนื้อทั้งนั้นเลยเนื้อแน่นๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ไม่ต้องดูแลอะไรยาก็ไม่ต้องฉีดใส่แต่ปุ๋ยแล้วก็เร่งไอ้นั่นมันหน่อยนึงไอ้ ผงไอ้สามโพแดงอะนะ
อ๋อเอาสามโพแดง
เร่งผลผลิตอะนะ
สามโพแดงเร่งผลผลิตมาฉีด
มาฉีดพุนพุดพุนพุดไปเพราะว่าฉีด
อ๋อ ฉีดพ่นเลย
สลิดแล้วก็คั่นมาปากกระบอกมาฉีดมะขาม
อ๋อมีหน้าหน่วยใหญ่อย่างนี้เลยนี่ใช้สามโพแดงด้วย
ครับ มะขามไม่ต้องลงทุนเยอะ
แมลงอะไรก็ไม่กวน
ไม่มีครับไม่มี
อื
ไม่มีแคนแค่เอาปุ๋ยไปโยนให้แกกินมั่งอะไรมั่งเงี้ยแล้วก็ฉีด
ม ครับ แล้วเวลาเก็บง่ายไหมเวลาเก็บเนี่ย
เก็บง่ายครับใช้กรรไกรตัดเลยนะ
อ๋อนี่เดินตัดจับจับจับเลย
ใช่ครับ เพราะว่าใช้กรรไกรตัดเลยโอ้มันเหนียว
อืม ขั้วเหนียว
ครัวเหนียว
ถ้าเราขึ้นไปในกิ่งไม่หักไม่ตกแน่นอน
โอ้โหเหนียว กิ่งเล็กๆนี่ยังขึ้นได้เลยเนิบ
อืม อ๋อกิ่งข้าวเหนียว
เหนียว
โอ้ ข้าวเหนียวนะครับ โอ้ฝักใหญ่นี่เพิ่งเก็บออกไปเนาะ
เพิ่งตัดไปครับเพิ่งตัด
เพิ่งตัดไป50 กิโล
ครับ
โอ้โหตัดออกไป
ตัดจนโก้นเลย
2 ปีทั้งต้นก็ใหญ่จริง ยอดยอด นะท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ได้เนาะ กิ่งพันธุ์ สอบถามได้บริการส่งเนาะส่ง
ใช่ครับส่งได้
ได้ ยอดเลย
เนี่ยที่เอามากิ่งเท่านี้กิ่งอย่างเงี้ยเป็นรังกิ่งเท่านี้เนี่ย60 บาท
ตอนซื้อมาน่ะ
ตอนซื้อมากิ่งเท่านี้
อืม
ปีเดียวเราตกคุ้มเลยมัน
ปีเดียวตกคุ้มนี่2 ปีขนาดนี้เลย
<laughs> นี่ยังตัดออกไปสมังเนี่ยโอ้โหเลยหัวเลยหู้
แล้วน้ำเขาต้องการเยอะไหมหรือว่า
ไม่ครับไม่
ลากเข้ามาถึงคลองน้ำอยู่แล้ว
ละหากินเองครับ
เขาหากินเอง
หากินเองเพราะว่าโตแล้ว2 ปีไปแล้วไม่ต้องดูแลแล้วปล่อยเลยปล่อยธรรมชาติเลย
อืม
ปล่อยเลยพอถ้าเอาปุ๋ยใส่เวลาปุ๋ยใส่แล้วก็เอาพ่นไปที่โคนนั่นแหละเคยปักโคนยังเปียกไว้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อเปียกๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็เอาปุ๋ยโมกไว้โคนต้นไม้อะนะแล้วเราก็ฉีดไปเรื่อยๆ
ฉีดโคนต้นฉีดทางใบฉีดสาดลงเลย
ฉีด ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้มันยังเล็กอยู่พอโตไปเราก็ไม่ต้องดูแลมันแล้วปล่อยเลย
ครับ
ปล่อยแต่งอย่างเดียว
อืม
แต่ง
โอ้น่าปลูกน่าปลูก
มันมีทั้งกะปีไอ้พวกนี้มันไม่มีออกเดือนโน้นเดือนนี้เดือนไอ้มันมีทั้งกะปีเพราะเป็นทั้งปีพอตัดชึบมันก็แตกดอกออกมาเนี่ย
อ๋อ เป็นทั้งปี โอ้โห อ๋อเราแต่งเรื่อยๆมันจะออกเรื่อยๆ
ออกเรื่อยๆ ไม่ต้องถามว่าฤดูไหนเดือนอะไรไม่ต้องถามเพราะว่ามันออกตลอดมีให้กินทั้งปี
โอ้เป็นทั้งปีเลยออกทั้งปี
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็มีรายได้ทั้งปีสิ
ก็มันเป็นที่เหมือนกับเปรียบเทียบกับมะนาวอ่ะมะนาว บางเดือนมันไม่มีใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอมีก็ถูก
ครับ
100 ลูก20-30 บาท
อืม
พอบางเดือนเนี่ยมันขาดมะนาวขาดมะขามมี
ครับ อื
กินแทนได้เลย
ม เป็นลูกทั้งปี
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ต้องรีบปลูกเลยเป็นลูกทั้งปี นะฮะคุณผู้ชม
ได้ผลผลิตทั้งปี
ครับ เดี๋ยวถ้าใครจะสั่งกิ่งพันธุ์เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรมาให้นะครับคุณผู้ชม
อันนี้ได้ถึงสามท็อตอะจากอ่อนมะขามอ่อนขายมะขามอ่อนได้ โลละ20ถึง30 บาท
มะขามอ่อน
มะขามอ่อนที่ฝักเล็กๆอ่ะ
เขาไปทำอะไรไปจิ้มน้ำพริก
ใช่ครับ จิ้มน้ำพริกทำน้ำพริกตำน้ำพริกอะไรแล้วตามหลายหลายอย่างครับ
มะขามอ่อนมะขามแช่อิ่ม
มะขามแช่อิ่ม แล้วก็มะขามเปียก
ไปแกงใส่ต้มใส่อะไร
ได้หมดแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์นะครับคุณผู้ชมติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ หรือมาใต้คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ